อันนี้ครับ งานบ่อครับ ลงบ่อครับ บ้านโนนสีดา นี่ครับ ฮีโน่ขึ้นบ่อแล้วครับ ยังดีที่เป็นหน้าแล้งครับ กำลังขึ้นมาแล้วครับ ไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ โอ้ แรงๆ ครับ แรงๆ ครับ ตัวแรง ทีมงานเทพากรอีกแล้วครับ บ้านโนนสีดา โตโยต้าไดน่าครับ ควันโขมงเลย งานบ่อลึกมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อย่างลึกเลยครับ ถึงดินดานเลย ถึงดินแข็งเลย โอ้ กักเก็บน้ำได้สบายเลยนะครับเนี่ย